พี่น้องชาววันจันทร์ครับในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช 2565 โอกาสของชาววันจันทร์เปิดกว้างขึ้นมาเป็นอย่างมากในเรื่องของการงานการเงินความรักใครที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังอยู่ในช่วงนี้อย่าพลาดที่จะดูคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเรามาดูเพื่อสร้างกำลังใจเพื่อที่เราจะได้มีข้อเตือนใจในเรื่องบางเรื่องที่ ได้พยากรณ์เข้ามาด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าเส้นทางดวงของชาววันจันทร์ในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช 2565 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะมีหรือไม่เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องการงานหน้าที่การงานทิศทางชาววันจันทร์มีโอกาสอย่างไรบ้างก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นเปลี่ยนแปลงดีหรือไม่ดีเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น3ไม้เท้านะครับ3ไม้เท้าอยู่ในตำแหน่งของการงานที่จะทำให้ สถานการณ์งานของชาววันจันทร์ก้าวไปข้างหน้าก้าวหน้าอย่างน้อยก็1ช่วง1จังหวะที่ท่านจะเติบโตมั่นคงต่อไป สำหรับคนที่ทำงานประจำท่านก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงยกระดับตัวเองก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงบางคนก็จะมีการย้ายที่ทำงาน นะครับมีการเดินไปข้างหน้าเพื่อที่ท่านจะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองเติบโตมั่นคงแล้วก็มีความสมบูรณ์ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการทำงานส่วนตัวมีการเจรจามีการตกลงมีการที่เราจะมีงานใหม่ๆเข้ามา รวมทั้ง อาชีพเสริมก็จะเป็นจุดสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์บางคนก็จะมีการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมอบรมตรงนั้นตรงนี้เพื่อให้เกิด พัฒนาการที่ดีสำหรับอาชีพการงานของท่านนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2เป็นเรื่องของการงานที่ต่อเนื่องกันมาแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งของการเงินด้วย คืออัศวิน ไม้เท้าคือความก้าวหน้าขึ้นตำแหน่งที่ดีขึ้นค่าตอบแทนผลตอบแทนกำไรหรือว่าการลงทุนธุรกิจต่างๆก็จะดีตามมาด้วยนี่คือพัฒนาการที่ดีสำหรับคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานที่จะทำให้ท่านเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ไม้เท้านี่ก็เรื่องของการงานที่ยังมีโอกาสสำหรับคนที่รอคอยงานพี่น้องชาววันจันทร์มีแนวโน้มที่ดีขึ้นในการที่ท่านสมัครงานไว้สอบเพื่อที่จะเข้ารับบรรจุการทำงานสอบเพื่อที่จะเรียนต่อก็มีโอกาสดีที่ท่านจะได้รับความสมหวังในช่วงเวลานี้สำหรับท่านที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาตามความรู้ความสามารถมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจรวมทั้งโอกาสของการเงินก็จะมีค่าตอบแทนตามมามีกำไรจากผลประกอบการที่ดีขึ้นรวมทั้งสิ่งที่จะเชื่อมโยงไปถึง คุณภาพของชีวิตสถานะของความรักที่จะมีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับ จะมาดูส่วนที่2คือเรื่องของสถานการณ์เงินชาววัน จันทร์จะมีเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรดีขึ้นมาหรือไม่ดีนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1กันก่อนนะครับเป็น2เหรียญอันนี้มาว่าเริ่มต้นเดือนเราอาจจะมีค่าใช้จ่าย ตรงนั้นตรงนี้ปิดตรงนั้นหมุนตรงนี้เข้ามานะครับเพื่อพยุงสถานะก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับใจเย็นๆในการที่จะบริหารการเงินท่านอาจจะมีรายจ่ายที่สะสมมาต้องจัดการต้องแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการที่ ลงทุนใหม่ๆด้วยนะครับอันนี้การจัดการบริหารเรื่องของการเงินยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันจันทร์ไม่ควรมองข้ามเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อแนวทางชีวิตของท่านได้เหมือนกันนะครับถ้าเผื่อว่าท่านใช้จ่ายโดยขาดความระมัดระวังก็อาจจะเกิดปัญหาได้แม้ว่าสถานะของการเงินของท่านเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2ในเส้นทางของการเงินนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็น ดวงของจักรพรรดินีเป็นดวงของคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยรายรับดีเยี่ยมกำไรดีมากๆธุรกิจการเงินจะมีความมั่นคงอย่างมากทีเดียวในช่วงเดือนกันยายนมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกำไรตรงนั้นตรงนี้ค่าอะไรต่างๆที่กำลังจะหมุนเข้ามาจะทำให้เส้นทางการเงินของชาววันจันทร์โดดเด่นมากมั่นคงมากรวมทั้งมีความสมบูรณ์พร้อมเชื่อมโยงไปถึงเรื่องชีวิตความรักและครอบครัวด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเรื่องของจิตใจเป็นหนึ่งถ้วยอารมณ์ดีจิตใจ ก็มีบรรยากาศที่ดีๆเข้ามานะครับมีงานดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจมีทรัพย์สินเงินทองมีรายรับเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้ก็จะทำให้บรรยากาศองค์ประกอบอื่นๆในวงจรชีวิตของพี่น้องชาววันจันทร์มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเป็นการเติมเต็มมีคุณค่าได้หลายอย่างที่เติมเข้ามาทำให้เกิดความพอใจไม่น้อยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดู เรื่องของความรักพี่น้องชาววันจันทร์จะมีเส้นทางความรักเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น สีไม้เท้านะครับสีไม้เท้าคือโอกาสดีในเรื่องงานเรื่องเงินรวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะครับเรามาเจาะที่ประเด็นความรักพี่น้องชาววันจันทร์คนที่รอคอยความรักอยู่มีโอกาสที่จะสมหวังมีเส้นทางความรักที่ดีขึ้นงดงามขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจเรียนรู้พัฒนาการความรักให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องของการเงินอยู่ในวงจรของความรักและครอบครัวด้วยนะครับมี6เหรียญผู้ใหญ่ยังให้ความ เขาเรียกว่าความช่วยเหลือในส่วนของครอบครัวจะทำให้เกิด รายรับที่หมุนเข้ามาในภาพรวมของครอบครัวแม้ว่าท่านจะมีรายจ่ายไม่น้อยเหมือนกันนะครับแต่เป็นการรายจ่ายที่เกิดขึ้นมาด้วยความสมัครใจพอใจสร้างบุญสร้างกุศลช่วยเหลือเกื้อกูลญาติพี่น้องคนที่รอบๆข้างท่านก็จะพลอยได้รับอานิสงส์ของคำว่าความมั่นคงและร่ำรวยในครอบครัวของชาววันจันทร์ได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักเป็น10เหรียญนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับนอกเหนือจากคำว่ารวยแล้วยังมีงานและก็ยังมีความรักที่มั่นคงด้วยนะครับบางครอบครัวของชาววันจันทร์ มีทายาทเล็กๆมีสายใยของความรักสายใยของชีวิตที่จะทำให้องค์ประกอบของครอบครัวความรักของชาววันจันทร์นั้นมีความสมบูรณ์ขึ้นมาในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขทิศทางแนวทางชีวิตว่าจะเป็นอย่างไรราบรื่นหรือว่ามีอะไรที่ควรระวังอยู่ด้วยนะครับเรามาดูเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1กันเลยครับเป็นเด็กถือดาบเป็นเรื่องที่ มีความจำเป็นที่จะต้องจัดการแก้ไขปัญหาบางอย่างบางชนิดในเรื่องของลูกน้องพนักงานลูกหลานลูกศิษย์ตามบทบาทของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับคนที่เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าก็จะมีเรื่องของลูกน้องต้องจัดการดูแลแก้ไขอยู่พอสมควรในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมแนวทางการที่จะทำอะไรบางอย่างยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่นักนะครับก็เป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันจันทร์ก็ต้องจัดการดูแลในส่วนนี้คนเป็นครูบาอาจารย์ด้วยเหมือนกันนะครับมีเรื่องลูกศิษย์ที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงเดือนกันยายนนะครับส่วนคนเป็นพ่อแม่ก็จะเป็นเรื่องของลูกหลานที่จะต้องดูแลในส่วนนี้ด้วยเช่นกันนะครับให้ข้อแนะนำให้แนวทาง อบรมสั่งสอนก็จะเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางชีวิตที่จะเติมให้เกิดคุณค่าต่อไปนะครับแม้ว่าจะเริ่มต้นจากปัญหาถ้าเผื่อว่าเราสามารถแก้ไขได้จัดการได้ทุกอย่างก็จะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นอัศวินเหรียญนี่เรื่องของการเงินยังก็เน้นย้ำก็ย้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับว่าเส้นทางการเงินของชาววันจันทร์ยังโดดเด่นมั่นคงมากถ้ามีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาไม่ว่าจะจากส่วนไหนก็ตามคนที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่3สำหรับทิศทางแนวทางเป็น7ดาบนะครับเป็นเรื่องที่ควรระวัง สำหรับชาววันจันทร์นะครับอาจจะมีคนที่ไม่ประสงค์ดี นะครับหรือแบบว่ามาแบบตีเนียนๆว่าเป็นมิตรแต่ว่าแท้จริงแล้วอาจจะคิดไม่ซื่อก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจจะเจอปัญหาเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการที่ทำให้ท่านเสียจังหวะพลาดโอกาสตรงนั้นตรงนี้สิ่งดีๆชีวิตดีๆที่อาจจะดำเนินต่อไปอยู่แต่ว่า พอมีใครบางคนเข้ามามันก็จะเกิดปัญหาได้ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตามนะครับก็ฝากไว้พี่น้องชาววันจันทร์ควรระมัดระวังป้องกันในส่วนนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเอกสารสัญญาข้อตกลงใดๆก็ตามขอให้ทำไว้ด้วยความรอบคอบตัวเลขเอกสารเกี่ยวกับการเงินก็ต้องปันให้ป้องกันด้วยนะครับดูแลชัดเจนตกลงสัญญาใดๆขอให้ดูย้ำแล้วอีกทีหนึ่งว่าต้องดูให้มั่นคงมั่นใจว่าเราถูกต้องเราชัดเจนดีแล้วแล้วท่านก็จะมีโอกาสที่จะปกป้องตัวท่านเองได้นะครับไม่เจอ ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากใครบางคนที่อาจจะไม่ประสงค์ดีต่อท่านด้วยนะครับนี่เป็นจุดที่พี่น้องชาววันจันทร์ควรระวังนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่ 13 เพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับพี่น้องชาววันจันทร์ว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหรือไม่นะครับมาดูกันตรงจุดนี้นะครับเป็น1ดาบนะครับการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาต้องอาศัยสติปัญญาอาศัยความรอบรู้ประสบการณ์และก็มีความมั่นคงเที่ยงตรงและจะเป็นจุดที่สำคัญสำหรับพี่น้องชาววันจันทร์ถ้าเผื่อว่าท่านเจอปัญหาเจออุปสรรคแล้วท่านยังสามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยสติปัญญาความมุ่งมั่นและก็สิ่งที่ ตัดสินใจนั่นแหละจะเป็นส่วนที่ส่งให้ท่านได้รับผลที่มีความมั่นคงต่อไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช 2565 การงานมีความมั่นคงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คนที่รอคอยงานคนที่สมัครงานไว้คนที่สอบแข่งขันเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นท่านมีโอกาสที่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจมีงานเข้ามามีความก้าวหน้ามีความมั่นคงขึ้นมีตำแหน่งงานที่ดีขึ้นหรือไม่ท่านก็อาจจะมีการเจรจาตกลงทำสัญญาธุรกิจการงานใหม่ๆเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปรวมทั้งการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้เกิดโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเส้นทางของการงานของท่านเปิดกว้างขึ้นมาสำหรับคนที่ทำอาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีโอกาสที่จะพัฒนาการได้ดีมากๆนะครับเส้นทางของการเงินสำหรับพี่น้องชาววันจันทร์แม้ว่าท่านอาจจะมีรายจ่ายตรงนั้นตรงนี้อยู่พอสมควรแต่ภาพรวมของรายรับการเงินมีโอกาสที่จะหมุนเข้ามาจากหลายทางมีโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาการประกอบธุรกิจการเจรจาตกลงสัญญาการเงินทั้งหลายทั้งปวงท่านมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับรวมทั้งครอบครัวก็มีโอกาสที่จะเข้าใจซึ่งกันในการเส้นทางของความรักสวยสดงดงามเข้ามาเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจกันเรียนรู้เข้าใจพัฒนาการที่ดีขึ้นมีองค์ประกอบที่เติมเข้ามางานเงินและความรักที่จะทำให้ชีวิตของชาววันจันทร์มีความสมบูรณ์มั่นคงขึ้นมาในช่วงเดือนกันยายน 2565 นะครับส่วนทิศทางแนวทางข้อที่ควรระวังนะครับเป็นเรื่องของเด็กๆลูกหลานบริวารพนักงานซึ่งเป็นหน้าที่เป็นบทบาทของชาววันจันทร์ที่มีแตกต่างกันไปซึ่งท่านจะต้องใส่ใจดูแลแล้วก็แก้ไขในช่วงที่ควรทำจังหวะโอกาสต่างๆเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของข้อที่ควรระวังเรื่องคนใครบางคนอาจจะไม่ประสงค์ดีต่อท่านอาจจะสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายให้กับท่านในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินรวมทั้งเรื่องวงจรชีวิตทั่วๆไปด้วยซึ่งพี่น้องชาววันจันทร์ก็ต้องระมัดระวังป้องกันแล้วก็วางแผนรับมือกับคนบางคนที่อาจจะเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับท่านด้วยสติด้วยความมั่นคงรวมทั้งการจัดการปัญหาการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่อาจจะหมุนเข้ามาในช่วงนี้ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยพลังของความคิดที่มีความมั่นคงต่อไปแล้วท่านก็จะผ่านปัญหาทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็จะมีความมั่นคงในเส้นทางวงจรชีวิตของท่านนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาววันจันทร์ในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช 2565 มาครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางของชีวิตก็เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูเพื่อที่ท่านจะได้เข้าใจเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาววันจันทร์ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรืองความมั่นคงทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาความรักสมหวังเข้าใจซึ่งกันและกันและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ